ค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่พิมพ์จะพามาสัมภาษณ์เนาะอีแฝดน้อยดวงเฮงกับแม่นี่ล่ะจ้า คืองวดของหันคือว่าได้หลายแท้เนาะแอม
ได้พ่อได้ซื้อขนมให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนให้น้าเฮ็ดบุญนำน้านี่ล่ะ <laughs> จ้า
<laughs> แม่นบ่ อันนี้คือจังเฮ็ดหน้าสมับจังซั่นล่ะผู้ใดซื้อไม้นะผู้ใดซื้อไม้ลูก
ผู้ใดซื้อไม้ยกมือขึ้นได้ไหม
อันนี้น้องไม้เนาะ อันนี้ไสน้องมิ้นล่ะโอ้ยน้องมิ้นคนสวย <laughs> เป็นจังไดมื้อนี้อันมื้อใดเขาปิดเทอมแล้วไปลูกโรงเรียนปิดไป
ยังจ้ะ
มื้ออื่นไปอีกบ่นี่
ไปจ้ะ
ไปอยู่บ่โอ้ยผู้ใดสวยกว่ากันสองคนนี่ <laughs> อันน้องไม้หันหน้าซ่าๆลูกมันบ่เห็นความสวยเลยนางหัน
พี่ไม้นั่งดีๆ
เออตั้งเฮ็ดตั้งเออนั่นล่ะ
ดีๆนั่งสวยๆลูกเห็นบ่น้องมิ้นนั่งสวยน้องมิ้น
นั่งตัวตรง
น้องมิ้นคือแม่พิมพ์เลยว่าเรียบร้อย <laughs> อันนี้มันอยากสิกระโดกกระเดกคักนี่นะแม่นบ่ไม้นี่น้องไม้นี่กระโดกกระเดกมันสิเป็นผู้บ่าวหรือเป็นผู้สาวนี่เอาคือว่าฝันดีแท้
ๆฝันดีอยู่เด้น่ะฝันว่าสิไปไหว้พระบัดนี้เพิ่นเลยว่ามันไปบ่ได้ตัวนางว่าซั่นฝันว่าถีบจักรยานไปกับลูกซ้อนลูกสองคนนี่ล่ะไป
นี่ล่ะ ฝัน จ้า
บัดนี้ว่าสิไปหนูสิไปหม้องนี้มันไปบ่ได้มันไปยากว่าซั่นบ่หนูอยากไปหม้องนี้หนูว่า
ฝัน ฝันดีตัวน่ะ
มันเป็นทางหินแห่คือจั่งสมัยแต่กี้เป็นแดงๆ
อืม อืม
ขึ้นโน่นขึ้นนี่ไปแม่หนูว่าหนูอยากไปหนูว่าจั่งใดหนูก็สิไปหนูว่าบอกหนูโลดหนูว่าแต่ว่าหนูใครอยู่หนูก็ไปฮอดอยู่
ไปฮอดอยู่เนาะห้วยบ่แม่นโศกให้บ่เนาะบ้านนี้เนาะ
อื ม <laughs> ถีบจักรยานไปสองคนกับไอ้แฝดนี่บ่
จ้ะผู้แม่เป็นผู้ถีบผู้ลูกเป็นผู้นั่ง
แต่ได้ตนแท้
ทั้งสองคน
<laughs> แล้วพ่อบ่อยากไปไหว้พระแม่นบ่ล่ะ อยากอันไปไหว้ไปกราบเพิ่นเนาะเขาว่าอันไปบ่ได้ดอกนางว่าติมันไกลแม่นบ่เพิ่นว่าจั่งซั้นแม่นบ่
จ้ะ จ้ะเพิ่นว่าทางมันยากมันไปบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เฒ่าอยู่ข้างทางก็เต็มอยู่
เออ อืม
แล้วว่าหนูอยากไปหนูว่าจั่งซี้วัดหม้องนี้เลี้ยวไปเห็นน่ะมันก็งามหนูว่าหนูอยากไปแรงหนูว่า
อืม อื ม
ไปบ่ได้หนูก็สิไปหนูว่า
เออ
แต่ว่าก็ใครอยู่ไปฮอดเพิ่นอยู่ก็ได้ไปไหว้
อืมเห็น
ไหว้แล้วก็หูเมียตื่นขึ้นแจ้งพอดี
<laughs> ฝันขอนแจ้
ฝันก็สิแจ้ง
ฝันดีติ ซื้อแล้วไปละเลขบาท
ซื้อแล้วน้าหนูก็ซื้อแล้วหนูเลยไปฝัน
ซื้อตัวใดบาทเว้าท่านผู้ชมฟังแหน่
ก็ซื้อ เลขไอ้กับน้านี่ล่ะ
ตัวใดเอา
ตัวใดตัวใดบ่
052กับ
อ้าว
0502กับ5208นี่ล่ะ
โอ
แสดง้ว่าซื้อน้ำมันซื้อตัวเดียวกันตัวสันถึกแล้วตัวกันว่าซั่น
แสดงว่าถูกแล้วเด้นี่ ถูกแล้วเด้นี่ เพราะว่าช่วงนี้ไอ้นางแอมมันก็ทำบุญทำหยังตลอดเนาะมาอยู่นำอันพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์นี่ก็
อืมทำบุญนำหน้าอยู่เด้
สอนน่ะจ้ะสอนเพิ่นก็จะเบิ่งเป็นตัวอย่างเพิ่นก็ไปปฏิบัติเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ดีขึ้นจ้ะครอบครัวเพิ่นก็ดีขึ้นหลายแล้วลูกเต้าก็มีงานทำอันนี้แฝดน้อยก็เป็นเด็กดีแม่นบ่ลูกหืมเป็นเด็กดีอยู่แม่นบ่อย่าเว้ายากแม่พิมพ์สอนว่าจั่งใดลูกหืมให้เฮ็ดหยังแหน่ซอยพ่อซอยแม่เอาเว้าดู ฮะ
ล้างจานถูบ้านกวาดบ้านจ้ะ
นั่นน้องไม้เฮ็ดหยังซอย
ล้างจาน ถูบ้าน
ดื้อบ่
เอาอันตัวมากในใจเขียนให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งนำเนี่ย
นะลูก อย่าพากันดื้อเด้อซอยแม่ซอยพ่อเฮาพ่อกับแม่เฮาลำบากลูก
เขียนใส่เลยเขียนใส่เลยตัวมากเจ้าของมักเขียนโลดมักตัวใดก็เขียนตัวนั้นล่ะ
ซอยกัน
หนูมักบ่
เออตัวมักในใจเจ้าของนั่นล่ะ
เขียนเลย นี่เด้อจ้ะเลขอัน คู่แฝดน้อยกับแม่งวดว่างั้นเพิ่นก็ดวงเฮงเพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้อพอได้ซื้อ
เออเพิ่นเป็นพระเอกอยู่เด้อเป็นนางเอกอยู่เด้อนึงน่ะ
ขนมอยู่เด้เพิ่นสองงวดแล้วเด้อแม่นวันนี้งวดที่สามเด้อจ้ะนี่ <laughs> ดวงกำลังมาจ้ะ
ตัวเพิ่นมัก
05
ทำดีคิดดีทำดีก็ได้ดีเบิดละจ้ะ บุญก็ หนุนนำ แม่พิมพ์ก็พยายามบอกสอนตลอดนั่นล่ะ
นั่นล่ะอันยกให้ท่านผู้ชมมันเบิ่งนี่ล่ะอัน
พออุทิศก็คือกัน
นี่เขาซื้อแล้วนี่นะเขาซื้อเอากับตัวเดียวกันคือเก่า
เบิ่งเด้อ
เพราะมันลอกแบบของน้องมันเนาะ
บ่
ลอกก็ลอกอยู่ละขึ้นมากหน่อยล่ะ คนมักเนาะเอาลงแคปเลขให้เพิ่นเบิ่งเนาะเลขคู่แฝดน้อยนี่
250
จ้ะ
05แล้วก็52 08 02ตัวเดียวกันก็พออุทิศคือเก่า
แคปเบิ่งไว้เด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะเพิ่นก็โศกกับหมานมาสองงวดแล้วนี่งวดที่สามเนาะจ้ะเนาะดอกไม้แล้วก็ออกดอกหลายคือกันเอาใส่เบิ่งดูผู้ใดสวยกว่ากันแม่กับลูก <laughs> ไอ้เบิ่งทางนี้ดู โอ้ยทางนี้ก็สวยอยู่เด้ล่ะแต่ว่ามันค่อนข้างจะแก่นๆจักหน่อย จ้าลูกหลาน
โอ้มื้อนี้แม่พิมพ์เพิ่นสิถ่ายกับหลานเพิ่น
เอาเลี้ยงมาแต่หัวซ้ำบักแข้งนี่
มาแล้วลูกสาว
เอาลูกข้อยก็ไปอีกแล้วบัด
อู้ลูกข่อยก็ยังมาทายอีสาได้นี่
<laughs> อิจฉาแล้ววะ
โอ้ยหลายอีสาจะลูกตีอีสาไม่มิ่นที่เอามานั่งตากแม่นี่มาหานั่งลงนั่งลงโอ้ยหลายอีสาจะโอ
ลูกสาวเพิ่น้อิอัน
ยเอา อีสาอีสา เอานั่งลงนะแม่อะไรนั่งหูกอดพี่ไม้ติกอดพี่ไม้ก็บ่ได้โอ้ยหลายอยากทายนำพุ่นน่ะ
<laughs>
เอ้าเห็นบ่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 
ไปหาแม่แอมเอาสิหาผู้ใดบัดนี้ เอาสิหาผู้ใด เบิ่งดูเบิ่งดูผู้ใดจะถือเลขแม่เบิ่งดูเอานั่งเอานั่งโอ้ย ลูกข่อยโอ้ยโอ้ยเอาคุณน้องพ่อถ่ายรูปไปดูดูเอาดูพ่อถ่ายรูปดูเอาคุณคุณยิ้มแน
เพิ่นกำลังมีความสุขกับลูกสาวเพิ่นอยู่นี่
่ เอาคุณคุณยิ้มแน่โอ้ ลูกข่อยยัน
<laughs>
เอาดังต่อมาเนี่ยโอ้ยดีใจหลายเอาดีใจหลายมึงดูเอาเอาเอิญดูเอิญลูกสาวดู
แสดงว่าอันเออนี่ละคุณ
พ่อเอิญ
โอ้แสดงว่าอีหลานอีแม่ถือเลขแล้วติ
นี่ล่ะดีใจจะลูกตินี่ล่ะคันเพิ่นมีความสุขแปลว่าแม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็มีสุข
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ นี่คันมีความสุขเป็นจังซี่น่ะ นี่ล่ะ
คันเพิ่นบ่มีความสุขนี่ จังไดก็เหงาอันนี้ดีใจกระโดดขึ้นตาพ่อตลอดเดี๋ยวนี้ช่วงนี้แหม
ดีใจที่นี่
อีหล่ะดีใจที่ลูกติโอ้ยถึกเลขหลายบ่ลูก
พูดอ่ะไปฮอดทั้งสองบักบัน <laughs>
มาเบิดบัดเทวะก็มา เอาละมาหาแม่มานี่
ไม่ได้ไม่ถึงมามา
เอาบังดู เอ้ยจะมันอยากมาไกลนะเอ้ย
น่ะ น่ะน่ะมาพี่มาเร็วๆน่ะน่ะ
ดีใจแล้วไปแล้วเอามีหันปเก็บเอากระสันซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
อยากขยันเด้อลูกเด้อซอยแม่เฮาเด้อซอยแม่เฮา
อืม
จะเป็นคนเว้ายากอันนี้น้องไม้อันนี้น้องมิ้นจ้า อันปีนานี่เขาก็เป็นสาวแล้วเด้อขออุทิศเถอะเบิ่งเด้อ
ผู้ใดละผู้ใดเว้ายากกว่าหมู่สองคน
ผู้ใดเว้ายากกว่าหมู่สองคน
ไป
นี่เด้นี่เบิ่งทรงนี่แม่นบ่นี่แม่นบ่มีตะเกียงให้น้องมันบ่ เอาซ้ำนี่ล่ะจ้าพอหอมปากหอมคอเอานั่นก็มาแล้วถุงทอง
จ้า
มาหาแม่นี่มาอันนี้โอ้ยโอ้ยเบิ่งเด้อทายเอาลูกเอ้ยหลานมาพี่เอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อลูกเด้อ
แม่นเบิ่งโลดบ้านหลังนี่อยู่อันอยู่กับหมา
หลานมาพี่ลูกมาพี่เร็วๆโอ้ยมีแต่ลูกข่อยบัดเอ้าเอ้ามานี่เร็วๆเร็วๆโอ้ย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 
อันยกขึ้นในอันท่านผู้ชมมันเบิ่งอีกจักรอบในลานั่นอันที่ลามักนั่น
นี่แหละก็ถ่ายรูปสิลูกคุณหันไปหาพ่อคุณ
นี่เลยล่ะ
จ้ะ
หันไปหาพ่อคุณ
นี่แหละครับอันแคปไปได้อครับหน้าจอครับนี่นะอันนั้น ผู้เขาถือสองงวดซ้อนแล้วนี่ลูกอันน้องแม่พิมพ์นี่
จ้า
จังไดก็ฝากในเด้อครับเด้อช่องน้อยๆพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชค
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเด้อคนบ้านเฮาเนาะจ้าเนาะ
ครับ
กดกระลิ่งบักกะลิ่งพออุทิศวาน
ผู้ใดเบิ่งก็ถือเลข เป็นช่องถือเลขช่องนี่แม่นบ่อีหล่าแม่นบ่
ช่องถือเลข จ้า <laughs> ช่องถือเลข
จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะขอบุญรักษาเด้อจ้าเด้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาธุ
อสวัสดีค่ะ